รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาสอนทั้งทักษะการเตะบอลทั้งหมด
สวัสดีค่ะ
สี่ แบบนะคะ
แบบที่หนึ่งการจับบอลด้วยฝ่าเท้าด้านใน
แบบที่ สอง การส่งบอลหรือการแปบอล
แบบที่สามการเตะบอลระยะใกล้ค่ะ
อย่างที่สี่การเตะบอลระยะไกลครับ
ไปดูกันเลย
ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก มีผู้เล่นและผู้รับชมมากมาย กีฬานี้มีประวัติมายาวนาน และมีการแข่งขันระดับนานาชาติ เช่น ฟุตบอลโลก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และลีกฟุตบอล ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม มีผู้เล่นฝ่ายละ สิบเอ็ด คน โดยมีเป้าหมายคือการทำประตู โดยการเตะประตูเข้าสู่ตาข่ายของฝั่งตรงข้าม ทีมที่ทำประตูได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ กติกาที่สำคัญ เช่น ผู้เล่นมีฝั่งละ สิบเอ็ด คน รวมถึงผู้รักษาประตู หนึ่ง คน เวลาการแข่งขันแบ่งออก สอง ครึ่ง ครึ่งละ สี่สิบห้า นาที พัก สิบห้า นาที การทำประตู ลูกบอลต้องข้ามเส้นทั้งหมดถึงจะนับเป็นประตู ใบเหลืองและใบแดงใช้ตักเตือนคนที่ทำผิด ล้ำหน้า ผู้เล่นต้องไม่อยู่ล้ำตำแหน่งขณะที่รับบอลจากเพื่อนร่วมทีม การจับบอลด้วยฝ่าเท้าด้านใน การจับบอลด้วยฝ่าเท้าด้านใน ยืนทรงตัวด้วยเท้าข้างหนึ่งและงอขาเล็กน้อย เปิดเท้าที่จะใช้รับบอลให้ด้านในของเท้าหันเข้าหาบอล ใช้เท้าด้านในสัมผัสบอล ผ่อนแรงเพื่อให้บอลหยุดนิ่ง หรือควบคุมระยะของบอล การทรงตัวหลังการจับบอล รักษาสมดุลร่างกาย การแปบอล วิธีการส่งบอลหรือแปบอล วางเท้าหลักข้างลูกบอล งอขาเล็กน้อย ใช้ข้างเท้าด้านในสัมผัสบอล โดยเปิดปลายเท้าเล็กน้อย เหวี่ยงขาเบาๆ และเน้นควบคุมทิศทางของลูกบอล และส่งไปยังเพื่อนๆร่วมทีม การยิงประตูระยะใกล้ วิธีการยิงประตูระยะใกล้ ปิดข้อเท้าให้ฝ่าเท้าด้านในสัมผัสบอล วางเท้าหลักข้างบอลและงอขาเพื่อรักษาสมดุล ส่งแรงไปที่ลูกบอลเน้นไปที่มุมที่ต้องการ สามารถใช้การปั่นไซด์โค้งเพื่อหลบผู้รักษาประตู การยิงประตูระยะไกล วิธีการยิงประตูระยะไกล ใช้ปลายเท้าจิ้มบอลอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องงอเท้ามาก เพียงแค่สะบัดปลายเท้าเบาๆ ลูกบอลจะพุ่งกะทันหัน ทำให้ผู้รักษาประตูมีเวลาตอบสนอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับการทักษะสอนการเตะทั้งหมด สี่ แบบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแป๊บหนึ่งอะไรวะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสอนทักษะบอลทั้งหมด สี่ แบบนะคะ เตะบอลส่งบอลหรือการแปบอล
แบบที่สามการเตะบอลระยะไกลค่ะ
อย่างที่สี่การเตะบอลระยะไกลครับ
เอาใหม่ได้ไหม
การยิงประตูระยะใกล้
เฮ้ยไกลไม่ใช่นะ เมื่อกี้มันโดนปะสวยปะเนี่ย
การแปบอล
คลิปอันไหนไม่ใช้ลบนะ